ยินดีต้อนรับสู่ปัญญาแห่งพุทธะ เปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นความตื่นรู้ คุณผู้ฟังครับ เคยไหมครับที่หัวใจของเราเต้นระรัวทุกครั้งที่ปฏิทินเวียนมาบรรจบในวันที่ 1 และวันที่ 16 ของเดือน ความหวังเล็กๆ ที่ถูกจุดประกายขึ้นมาพร้อมกับกระดาษใบเล็กๆ ในมือ ภาพฝันถึงชีวิตใหม่ บ้านหลังใหม่ หรืออิสรภาพทางการเงินที่รออยู่เพียงแค่เอื้อม ความรู้สึกเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้กับปุถุชนทุกคนครับ และเมื่อผลรางวัลประกาศออกมา ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นรอยยิ้มแห่งความสมหวัง หรือถอนหายใจด้วยความผิดหวัง คำถามหนึ่งมักจะผุดขึ้นมาในใจเราเสมอว่า ทำไมต้องเป็นคนนั้นที่ถูกรางวัล หรือทำไมถึงยังไม่ใช่เรา คำถามที่น่าสนใจและเป็นประเด็นถกเถียงกันมาอย่างยาวนานในสังคมไทยคือ สิ่งที่เรียกว่าโชคลาภก้อนโต หรือการถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนี้ แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ มันคือผลแห่งบุญเก่าที่เราเคยสั่งสมมาแต่อดีตชาติ หรือมันเป็นเพียงแค่ความบังเอิญทางสถิติ เป็นแค่ดวงดีที่หมุนเวียนไปตามจังหวะเวลาโดยไม่มีเหตุผลเบื้องหลัง ในห้วงเวลาต่อจากนี้ไป ผมอยากชวนคุณผู้ฟังค่อยๆ ผ่อนคลาย วางภาระความกังวลต่างๆ ลง ลองสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ให้เต็มปอด แล้วค่อยๆ ผ่อนออกช้าๆ ให้ความสงบเข้ามาแทนที่ความว้าวุ่น เราจะมาสำรวจความลับของจักรวาลผ่านมุมมองทางจิตวิทยาและพุทธปรัชญา เพื่อไขคำตอบว่า เบื้องหลังตัวเลข 6 หลักนั้น มีกลไกอะไรซ่อนอยู่ และเราควรวางใจอย่างไรกับเรื่องของโชคชะตา เพื่อให้เราใช้ชีวิตอยู่เหนือความบังเอิญ และเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของตนเองอย่างแท้จริง เมื่อเราพิจารณาคำว่าดวงหรือโชคในทางโลก เรามักหมายถึงเหตุการณ์ดีๆ ที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้คาดคิด และดูเหมือนเราไม่ได้ลงแรงทำอะไรมากนัก เหมือนอยู่ดีๆ ลาภก็ลอยเข้ามาหา แต่ในทางพุทธศาสนาไม่มีคำว่าบังเอิญครับ ทุกสิ่งล้วนเกิดแต่เหตุ พระพุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งในจักรวาลนี้ล้วนเกี่ยวเนื่องกันด้วยกฎแห่งเหตุและผล หรือที่เรียกว่ากฎแห่งกรรม การที่ใบไม้ใบหนึ่งจะร่วงหล่นลงสู่พื้น หรือการที่ใครสักคนจะได้รับทรัพย์ก้อนโต ล้วนมีที่มาที่ไปเสมอ เพียงแต่สายใยแห่งเหตุปัจจัยนั้น มันซับซ้อนเกินกว่าที่สายตาเนื้อของเราจะมองเห็นได้ทั้งหมดในคราวเดียว ลองจินตนาการถึงเมล็ดพันธุ์พืชดูนะครับ ถ้าเราเห็นต้นมะม่วงลูกดกหวานฉ่ำ เราย่อมรู้ได้ทันทีว่ามันต้องเกิดจากเมล็ดพันธุ์มะม่วงที่ดี ดินที่ดี น้ำที่พอเหมาะ และการดูแลรักษาที่ถูกต้อง คงไม่มีใครเชื่อว่าต้นมะม่วงนี้ผุดขึ้นมาจากความว่างเปล่าเฉยๆ เรื่องของโชคลาภก็เช่นเดียวกันครับ การที่ใครคนหนึ่งได้รับทรัพย์สมบัติ โดยที่ดูเหมือนไม่ได้ออกแรงทำงานในปัจจุบัน มันย่อมมีเชื้อหรือเหตุที่เขาเคยกระทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นในอดีตชาติที่ไกลโพ้น หรืออดีตในชาตินี้ที่เราอาจจะหลงลืมไปแล้ว ดังนั้นหากจะตอบคำถามแรกว่ามันคือบุญเก่าใช่หรือไม่ ในมุมมองของกฎแห่งกรรมคำตอบคือมีส่วนใช่ครับ แต่มันไม่ใช่คำตอบทั้งหมด เพราะคำว่าบุญในทางพุทธศาสนาไม่ได้ทำหน้าที่ตรงไปตรงมาเหมือนเครื่องหยอดเหรียญที่หยอดปุ๊บได้ของปั๊บ แต่กรรมทำงานซับซ้อนกว่านั้นมาก มันมีการจัดสรรเวลา มีองค์ประกอบแวดล้อมอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ความซับซ้อนที่ผมเอ่ยถึงนี้ เปรียบเสมือนเรากำลังมองดูแม่น้ำสายใหญ่ครับ สายน้ำที่เราเห็นเบื้องหน้าไม่ได้เกิดจากฝนที่ตกเมื่อวานเพียงอย่างเดียว แต่มันรวมเอามวลน้ำจากภูเขาไกลโพ้น จากลำธารสาขา และจากตาน้ำใต้ดินมารวมกัน การที่ใครสักคนถูกรางวัลใหญ่ มันคือจังหวะที่วิบากกรรมฝ่ายดี หรือผลแห่งการกระทำดีในอดีต เดินทางมาบรรจบกับโอกาสในปัจจุบันพอดี ในทางอภิธรรม เราเรียกผลบุญชนิดนี้ว่า อุปถัมภกกรรม คือกรรมที่คอยสนับสนุน หรือบางครั้งก็เป็นผลจากทานบารมีที่เคยบำเพ็ญมาอย่างแรงกล้าและบริสุทธิ์ใจในอดีต จิตที่เคยสละออกด้วยความโล่งโปร่งสบาย จิตที่เคยช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน พลังงานแห่งการสละออกนั้นไม่ได้หายไปไหนครับ มันถูกบันทึกไว้ในจิตใต้สำนึก หรือในภวังคจิต แล้วรอวันเวลาที่จะผลิดอกออกผล แต่สิ่งที่น่ากลัวคือความเข้าใจผิดครับ เรามักเข้าใจผิดว่า ถ้าเราทำบุญ100 บาทในวันนี้ เราจะต้องถูกหวยรางวัลที่หนึ่งในวันพรุ่งนี้ นี่คือการมองกรรมแบบตื้นเขินและเจือปนด้วยความโลภ ซึ่งความโลภนี้เองคือตัวแปรสำคัญ เพราะเมื่อใดก็ตามที่เราทำบุญด้วยความคาดหวังผลตอบแทน จิตของเราจะมีความขุ่นมัว มีความเร่าร้อน และความเร่าร้อนนั้นเองจะเป็นตัวขัดขวางไม่ให้ผลบุญส่งผลได้เต็มที่ หรือถ้าส่งผลก็อาจจะมาพร้อมกับความทุกข์ในรูปแบบอื่น
ลองพิจารณาดูใจตัวเอง ในขณะที่เราหยิบเงินไปซื้อสลากกินแบ่งดูสิครับ วินาทีนั้นจิตของเราเป็นอย่างไร ส่วนใหญ่แล้วมันคือจิตที่มีความอยากเป็นตัวนำ อยากรวย อยากสบาย อยากหนีจากปัญหาการเงินในปัจจุบัน ความอยากนี้ในทางธรรมเรียกว่า ตัณหา และตัณหานี่แหละครับ ที่เป็นเชื้อเพลิงแห่งความทุกข์ที่แท้จริง เมื่อเราตั้งต้นด้วยความโลภ เรากำลังสร้างกรรมใหม่ที่เป็นอกุศลเล็กๆ ผสมลงไปในขณะจิตนั้นด้วย ถึงแม้ว่าการซื้อสลากจะไม่ใช่เรื่องผิดศีลร้ายแรงอะไร แต่สภาวะจิตที่เพ่งเล็งอยากได้ของคนอื่น หรืออยากได้ทรัพย์โดยไม่ต้องออกแรง แม้จะเป็นการเสี่ยงโชคที่ถูกกฎหมาย มันทำให้จิตใจเราหมกมุ่น คาดหวัง และนำไปสู่ความกังวล แล้วทีนี้ถ้าถามว่า แล้วทำไมบางคนที่เป็นคนไม่ดี ทุจริต หรือนิสัยแย่ ถึงยังถูกหวยรวยเบอร์ได้ล่ะ นี่เป็นคำถามที่บั่นทอนกำลังใจคนทำความดีมานักต่อนัก ตรงนี้เราต้องแยกแยะให้ออกครับว่า บุญเก่ากับนิสัยปัจจุบันเป็นคนละส่วนกัน เหมือนกับโจรที่ปล้นธนาคารสำเร็จ แล้วเอาเงินไปใช้เสวยสุข ช่วงเวลาที่เขามีความสุขกับการใช้เงินโจรนั้น มันคือผลของบุญเก่าที่เขาเคยทำมา อาจจะเคยให้ทานมาในอดีต ที่ส่งผลให้เขามีทรัพย์ใช้ในขณะนั้น แต่การเป็นโจรในปัจจุบันคือกรรมชั่วใหม่ที่เขากำลังก่อ และผลของมันกำลังก่อตัวรอส่งผลในอนาคตอย่างแน่นอน ดังนั้นการที่ใครสักคนถูกรางวัล จึงไม่ใช่เครื่องการันตีว่าเขาเป็นคนดีในปัจจุบัน และไม่ใช่เครื่องวัดระดับบุญบารมีทางธรรมที่สูงส่งเสมอไป มันเป็นเพียงแค่การแสดงผลของทานกุศลที่สุกงอมในช่วงเวลานั้นเท่านั้น เปรียบเหมือนต้นไม้ที่มีผลดก อาจจะเป็นต้นไม้ที่มีหนามแหลมคมก็ได้ ความรวยจากโชคลาภจึงเป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของผลกรรม ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต ทีนี้มามองในมุมของความน่าจะเป็น หรือมุมมองทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์กันบ้างครับ ในทางสถิติ โอกาสที่คนหนึ่งคนจะถูกรางวัลที่หนึ่งนั้นมีน้อยมาก เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนเราโยนเหรียญลงไปในมหาสมุทรแล้วหวังให้มันตกลงไปในแก้วน้ำที่วางอยู่ก้นทะเล ความน่าจะเป็นนี้ทำงานอยู่บนกฎของตัวเลขมหาศาล แต่ในมุมของพุทธปรัชญา แม้แต่สถิติและความน่าจะเป็น ก็ยังอยู่ภายใต้กฎแห่งเหตุปัจจัยที่กว้างใหญ่กว่านั้น พระพุทธศาสนาไม่ได้ปฏิเสธเรื่องเหตุบังเอิญทางโลก แต่ชี้ให้เห็นว่าทำไมต้องเป็นเราที่ไปยืนอยู่ตรงจุดที่สถิตินั้นเป็นใจ ทำไมดลใจให้เราเลือกเลขนี้ไม่ใช่เลขนั้น สิ่งที่ผลักดันมือของเรา สิ่งที่ดลใจให้เราเลือก นั่นแหละครับ คือกระแสพลังงานของจิตที่สั่งสมมา การที่เราเกิดมามีความแตกต่างกัน บางคนเกิดมาบนกองเงินกองทอง บางคนเกิดมาต้องปากกัดตีนถีบ หรือบางคนมีโชคด้านการเสี่ยงดวง พระพุทธองค์ตรัสว่าส่วนหนึ่งมาจากปุพเพกตปุญญตา หรือความเป็นผู้มีบุญอันทำไว้แล้วในกาลก่อน แต่จุดสำคัญที่สุดที่ผมอยากเน้นย้ำในตอนนี้คือ บุญเก่าเป็นเพียงทุนรอนครับ ไม่ใช่เป้าหมายของชีวิต ถ้าเรามัวแต่ฝากความหวังไว้กับบุญเก่า เราก็จะกลายเป็นคนงอมืองอเท้า รอคอยวาสนา เหมือนชาวนาที่นอนรอให้ข้าวในนาโตเอง โดยไม่ลงมือหว่านไถหรือใส่ปุ๋ย
การใช้ชีวิตแบบรอโชคชะตาคือความประมาทอย่างยิ่ง เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่า กระปุกบุญเก่าของเรานั้นเหลืออยู่มากน้อยแค่ไหน และมันจะหมดลงเมื่อไหร่ มีเรื่องเล่าเปรียบเทียบที่น่าคิดครับ เหมือนเรามีบัตร ATM อยู่ใบหนึ่ง เรากดเงินออกมาใช้ได้เรื่อยๆ เหมือนการใช้บุญเก่าถูกหวย เราดีใจที่มีเงินใช้ แต่เราลืมไปว่า ถ้าเราไม่ทำงานหาเงินฝากเข้าไปเพิ่ม สักวันเงินในบัญชีนั้นก็ต้องหมดลง และเมื่อถึงวันที่เงินหมด โดยที่เราไม่มีทักษะในการหาเงินใหม่ ชีวิตตอนนั้นจะลำบากยิ่งกว่าตอนที่ยังไม่เคยมีเสียอีก นี่คือกับดักของโชคลาภที่ได้มาโดยปราศจากปัญญา
กับดักที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ความหลงครับ เมื่อลาภยศสรรเสริญเกิดขึ้น ถ้าจิตใจไม่ฝึกฝนมาดีพอ คนเรามักจะหลงระเริง คิดว่าตนเองเก่ง ตนเองแน่ หรือตนเองมีบุญหนักศักย์ใหญ่ ความหลงนี้จะนำไปสู่ความประมาทในการใช้ชีวิต นำเงินที่ได้มาไปปรนเปรอตัณหา เที่ยวเตร่ ดื่มกิน หรือเล่นการพนันหนักกว่าเดิม เพราะคิดว่าเดี๋ยวก็ถูกอีก สภาวะนี้ทางจิตวิทยาเรียกว่า The Gambler's Fallacy หรือตรรกะวิบัติของนักพนัน ที่เชื่อว่าโชคจะเข้าข้างตนเสมอ หรือเชื่อว่าตนเองมีสูตรลับในการควบคุมโชคชะตา ทั้งที่ความจริงแล้ว ทุกอย่างเป็นอนิจจัง คือมีความไม่แน่นอนเป็นที่ตั้ง คนที่เคยถูกรางวัลใหญ่จนชีวิตพังพินาศ มีให้เห็นเป็นข่าวอยู่ถมไป เพราะเขาขาดสิ่งสำคัญที่เรียกว่า ธรรมะคุ้มครองทรัพย์ ทรัพย์สินเงินทองเหมือนงูพิษครับ ถ้าจับไม่เป็นมันก็ฉกเราถึงตายได้ แต่ถ้าจับเป็นรู้วิธีรีดพิษ รู้วิธีใช้ประโยชน์ มันก็กลายเป็นยาวิเศษได้ การมีโชคลาภจึงเป็นดาบสองคมที่ต้องใช้วิจารณญาณอย่างสูงในการครอบครอง แล้วถ้าเราไม่ใช่คนดวงดีล่ะ ถ้าเราซื้อหวยกี่ทีก็เฉียด หรือถูกกินตลอด เราควรจะน้อยใจในวาสนาไหม คำตอบคือไม่เลยครับ ขอให้ท่านภูมิใจเถิด เพราะนั่นอาจหมายความว่า ท่านไม่ได้สร้างเหตุมาทางด้านการได้ลาภลอย แต่ท่านอาจจะสร้างเหตุมาทางด้านปัญญาหรือความเพียร ซึ่งเป็นทรัพย์ที่ยั่งยืนกว่า คนที่ไม่ค่อยมีโชคทางการเสี่ยงดวง มักจะถูกบีบให้ต้องขยันทำงาน ต้องใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหา และต้องพึ่งพาความสามารถของตนเอง กระบวนการเหล่านี้แหละครับ คือการสร้างบารมีที่แท้จริง คือวิริยะบารมี ความเพียร ขันติบารมี ความอดทน และปัญญาบารมี สิ่งเหล่านี้เมื่อสั่งสมมากๆเข้า มันจะกลายเป็นทรัพย์ภายในที่ไม่มีใครแย่งชิงไปได้ และจะติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ ยั่งยืนกว่าเงินรางวัลที่ใช้ประเดี๋ยวเดียวก็หมด ลองมองย้อนกลับมาที่ปัจจุบันขณะครับ ความรู้สึกผิดหวังเมื่อหวยออกแล้วเราไม่ถูก นั่นคือทุกข์ใช่ไหมครับ ทุกข์เพราะสิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามใจหวัง พระพุทธองค์สอนให้เรารู้ทันความทุกข์นี้ ไม่ใช่ให้จมอยู่กับมัน ให้เห็นว่านี่แหละคือสัจธรรมของโลก โลกธรรม 8 มีลาภก็เสื่อมลาภเป็นของคู่กัน
การวางใจที่ถูกต้องต่อเรื่องหวยและโชคลาภจึงควรเป็นไปในลักษณะของความบันเทิงที่มีสติ หรือการเสี่ยงโชคตามกำลังทรัพย์ที่ไม่เดือดร้อน ไม่ใช่การทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อหวังรวยทางลัด ถ้าท่านซื้อลอตเตอรี่สักใบเพื่อลุ้นสนุกสนุกแล้วคิดเสียว่าเป็นการช่วยชาติ หรือช่วยอุดหนุนคนทำมาหากิน ถ้าถูกก็ถือว่าเป็นโบนัส ถ้าไม่ถูกก็ถือว่าได้ทำบุญช่วยเหลือรัฐ อย่างนี้จิตใจจะเบาสบายกว่ากันเยอะเลยครับ แต่ถ้าซื้อด้วยใจที่ร้อนรน หวังจะปลดหนี้ก้อนโตด้วยเงิน100 บาท นั่นท่านกำลังเดินเข้าสู่กองไฟแห่งความทุกข์ เพราะท่านกำลังเอาความสุขของทั้งชีวิต ไปแขวนไว้กับลูกบอลพลาสติกที่หมุนอยู่ในโหลแก้ว ซึ่งเราควบคุมอะไรไม่ได้เลย การฝากชีวิตไว้กับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ คือที่มาของความกังวลและความหวาดกลัว มีหลักธรรมหนึ่งที่ผมอยากนำเสนอคู่กับเรื่องโชคลาภนั่นคือ ทิฏฐิธรรมิกัตถประโยชน์ หรือหัวใจเศรษฐี 4 ประการที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ ซึ่งเป็นหนทางสู่ความมั่งคั่งที่แน่นอนและยั่งยืนกว่าการรอโชคชะตา นั่นคือ อุ อา กะ สะ อุ คือ อุฏฐานสัมปทา ขยันหา อา คือ อารักขสัมปทา รักษาดี กะ คือ กัลยาณมิตตา มีกัลยาณมิตร และสะ คือ สมชีวิตา เลี้ยงชีพพอเพียง
ฟังดูอาจจะเป็นคำสอนที่คุ้นหูจนเรามองข้ามไปนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าเศรษฐีตัวจริงทั่วโลก ล้วนมีคุณสมบัติ 4 ข้อนี้อยู่ในตัว โดยที่พวกเขาอาจจะไม่รู้ตัวว่าเป็นหลักธรรมด้วยซ้ำ การขยันหาไม่ใช่แค่ทำหนัก แต่คือทำอย่างฉลาด work smart การรักษาดี คือรู้จักการบริหารจัดการเงินไม่ให้รั่วไหล การมีมิตรดี คือการมีconnection มีที่ปรึกษาที่ชวนกันไปในทางเจริญ และการเลี้ยงชีพพอเพียง คือการรู้จักรวย รู้จักพอ ไม่ใช้จ่ายเกินตัว ถ้าเราเอาเงินที่ซื้อหวยทุกงวดมาหยอดกระปุก หรือนำไปลงทุนเล็กๆ น้อยๆ ในความรู้หรือทักษะใหม่ๆ เชื่อไหมครับว่าในระยะยาว 10 ปี 20 ปี ผลตอบแทนที่ได้จากการลงทุนในตัวเองนี้ มักจะสูงกว่าเงินรางวัลที่ 1 เสียอีก และที่สำคัญมันเป็นความสำเร็จที่เราภูมิใจได้เต็มปากว่า ฉันสร้างมันมากับมือ ไม่ใช่ฉันฟลุกได้มา ความภาคภูมิใจในตนเองนี้เองครับ คือวิตามินใจชั้นเลิศ ที่จะทำให้เรามีความสุข มีความมั่นคงทางอารมณ์ และไม่หวั่นไหวต่อโลก แต่คนที่รวยจากหวย มักจะลึกๆแล้วขาดความมั่นใจในตนเอง กลัวว่าเงินจะหมด กลัวคนจะมาโกง ระแวงไปหมด เพราะลึกๆ เขารู้ว่าเขาหาเงินก้อนนี้มาด้วยความสามารถตัวเองไม่ได้ ย้อนกลับมาที่เรื่องของบุญอีกครั้ง ถ้าท่านอยากเป็นผู้มีโชคลาภจริง ๆ ตามหลักพุทธศาสตร์ ท่านต้องสร้างเหตุแห่งการให้ให้มากครับ การให้ทานคือการสละความตระหนี่ออกจากใจ ยิ่งใจเรากว้างขวางเท่าไหร่ ภาชนะรองรับทรัพย์ของเราก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเท่านั้น แต่เคล็ดลับคือต้องให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่ให้เพื่อหวังสิ่งตอบแทน
การให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่จำเป็นต้องใช้เงินเสมอไปนะครับ การให้อภัยเป็นทานที่สูงส่ง การให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง หรือแม้แต่การให้รอยยิ้ม ให้กำลังใจ ให้ความช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ แก่คนรอบข้าง นี่คือการสร้างคลื่นพลังงานบวกที่จะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต กฎแรงดึงดูด Law of Attraction ที่ตะวันตกพูดถึง แท้จริงแล้วก็สอดคล้องกับเรื่องทานบารมีในพุทธศาสนา คือจิตที่มั่งคั่ง จากการให้ย่อมดึงดูดความมั่งคั่ง คือทรัพย์สินเข้ามา คนที่มีจิตใจขาดแคลน รู้สึกว่าตัวเองไม่มี จึงต้องร้องขอ ต้องเสี่ยงโชค จิตแบบนั้นคือจิตที่แห้งแล้ง ยากที่ลาภผลจะงอกงาม แต่คนที่มีจิตใจอุดมสมบูรณ์ รู้สึกว่าตนเองมีเหลือเฟือจนแบ่งปันได้ จิตแบบนั้นแหละครับ คือแม่เหล็กดึงดูดโชคลาภอย่างแท้จริง เราเคยสังเกตไหมครับว่าบางครั้งโชคลาภก็มาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง ไม่ใช่แค่ตัวเลขหวย แต่อาจจะเป็นโอกาสในการทำงานที่ดี ได้เจอกัลยาณมิตรที่คอยช่วยเหลือ หรือแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุ สิ่งเหล่านี้มีค่ามากกว่าเงินรางวัลที่หนึ่งมหาศาล นี่คืออานิสงส์ของบุญที่คอยตามรักษาเราอยู่ตลอดเวลา แต่เรามักจะมองข้ามไปเพราะเราไปโฟกัสแค่ตัวเงิน การที่เรามีร่างกายแข็งแรง มีลมหายใจที่สะดวก มีข้าวกินอิ่มในแต่ละมื้อ นี่คือลาภอันประเสริฐที่สุดแล้วครับ ดังพุทธพจน์ที่ว่า อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ถ้าท่านถูกหวย 30 ล้าน แต่ต้องนอนป่วยติดเตียง ใช้เงินรักษาตัวจนหมด ถามว่าท่านจะมีความสุขไหม แน่นอนว่าไม่ ดังนั้นการเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่แล้วในปัจจุบัน คือจุดเริ่มต้นของความโชคดี ลองเปลี่ยนมุมมองดูนะครับ แทนที่จะมองหาโชคจากภายนอก ลองมองหาโชคจากภายใน โชคที่เกิดจากการมีสติ มีปัญญา มีครอบครัวที่อบอุ่น มีจิตใจที่สงบสุข สิ่งเหล่านี้คือรางวัลที่หนึ่งของชีวิตที่ท่านถูกรางวัลได้ทุกวัน โดยไม่ต้องรอวันที่ 1 หรือ 16
จิตวิทยาแห่งความสุขบอกไว้ว่า ความสุขที่เกิดจากการได้วัตถุ เช่นถูกหวย ซื้อรถใหม่ จะคงอยู่ได้ไม่นาน เรียกว่า hedonic adaptation คือเราจะชินชากับความรวยนั้น แล้วระดับความสุขจะกลับมาสู่จุดเดิม แต่ความสุขที่เกิดจากการให้ การมีความหมาย และการพัฒนาตนเอง จะยั่งยืนและลึกซึ้งกว่ามาก ถ้าวันนี้ท่านยังซื้อลอตเตอรี่อยู่ ผมไม่ได้ห้ามนะครับ แต่อยากให้ลองปรับ mindset หรือท่าทีในการซื้อใหม่ ซื้อเพื่อความบันเทิง ซื้อเพื่อกระจายรายได้ และถ้าไม่ถูกก็ให้ยิ้มรับ แล้วบอกตัวเองว่า ฉันได้ทำบุญช่วยชาติแล้ว และบุญของฉันอาจจะรอส่งผลในรูปแบบที่ยิ่งใหญ่กว่าเงินทอง การคิดบวกแบบนี้ไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่เป็นการรักษาจิตไม่ให้ตกต่ำ ไม่ให้เศร้าหมอง เพราะจิตที่เศร้าหมองขุ่นมัว คือจิตที่เป็นอกุศล และอกุศลจิตย่อมดึงดูดเรื่องร้ายๆเข้ามา ซ้ำเติมให้ชีวิตแย่ลงไปอีก แต่จิตที่เบิกบานผ่องใส แม้จะเสียเงินค่าหวยไป แต่ก็ไม่ได้เสียความสุขไปด้วย นี่คือกำไรชีวิตที่แท้จริง ในพระไตรปิฎกมีเรื่องราวของเศรษฐีและยาจกมากมาย ที่ชี้ให้เห็นว่า ทรัพย์สินไม่ใช่คำตอบสุดท้าย บางคนรวยล้นฟ้า แต่เต็มไปด้วยความทุกข์ ความหวาดระแวง ลูกหลานแย่งสมบัติ บางคนยากจน แต่มักน้อยสันโดษ กลับมีความสุข สงบเย็น นอนสลับสนิททุกคืน ดังนั้น สมการชีวิตที่ว่า รวยเท่ากับสุข จึงไม่ใช่ความจริงเสมอไป และที่สำคัญ เราต้องไม่ลืมเรื่องกรรมปัจจุบันครับ หลายคนมัวแต่โทษบุญเก่าว่าทำมาน้อย เลยไม่รวยสักที แต่ลืมดูว่าปัจจุบันตัวเองขี้เกียจไหม ฟุ่มเฟือยไหม ขาดวินัยไหม พระพุทธศาสนาให้ความสำคัญกับกรรมปัจจุบันมากที่สุด เพราะเป็นสิ่งที่เราแก้ไขได้ ควบคุมได้ และกำหนดอนาคตได้ ถ้าเปรียบชีวิตเป็นรถยนต์ บุญเก่าคือน้ำมันในถังที่ติดรถมา แต่กรรมปัจจุบันคือการจับพวงมาลัยและการเหยียบคันเร่ง ถ้าน้ำมันเยอะคือบุญเก่าดี แต่ขับไม่เป็นคือกรรมปัจจุบันแย่ ก็ลงข้างทางได้เหมือนกัน แต่ถ้าน้ำมันน้อยคือบุญเก่าน้อย แต่ขับเก่ง รู้จักประคอง รู้จักเส้นทางลัด คือกรรมปัจจุบันดี เราก็ไปถึงจุดหมายได้เช่นกัน แถมอาจจะปลอดภัยกว่าด้วย ฉะนั้นเลิกถามเถอะครับว่า เมื่อไหร่จะรวย หรือทำไมไม่ถูกหวยสักที แต่ให้ถามตัวเองใหม่ว่า วันนี้ฉันได้ทำเหตุแห่งความเจริญแล้วหรือยัง ฉันได้ขยันทำงานในหน้าที่ให้ดีที่สุดหรือยัง ฉันได้ดูแลคนในครอบครัวดีหรือยัง ฉันได้รักษาสัจจะ รักษาศีลให้บริสุทธิ์หรือยัง การรักษาศีลโดยเฉพาะศีลห้าเป็นรากฐานสำคัญของโภคทรัพย์ครับ โบราณอาจารย์ท่านกล่าวไว้ในคำอาราธนาศีลว่า สีเลนะโภคสัมปทา ศีลเป็นบ่อเกิดแห่งโภคทรัพย์ เพราะคนมีศีลคือคนที่น่าเชื่อถือ ใครๆก็อยากทำธุรกิจด้วย ใครๆก็อยากคบค้าสมาคม เงินทองย่อมไหลมาเทมาสู่คนที่มีเครดิตดี มีความซื่อสัตย์ นี่คือกลไกธรรมชาติ ไม่ต้องพึ่งปาฏิหาริย์ใดๆ ลองสังเกตดูสิครับ คนที่ทุจริต คดโกง แม้จะรวยเร็วเหมือนถูกหวย แต่สุดท้ายเงินร้อนนั้นก็อยู่ได้ไม่นาน มักมีเหตุให้ต้องวิบัติฉิบหายไป
แต่คนที่ซื่อสัตย์สุจริต แม้จะรวยช้า แต่รวยทน รวยนาน และส่งต่อความมั่งคั่งสู่ลูกหลานได้อย่างภาคภูมิใจ
มาถึงตรงนี้ท่านอาจจะสงสัยว่า แล้วถ้าอยากจะมีโชคลาภจริง ๆ มีคาถาหรือวิธีปฏิบัติอะไรไหม ในทางพุทธ มีคาถาหัวใจเศรษฐีอย่างที่กล่าวไปแล้ว แต่ถ้าเป็นเรื่องของจิตภาวนา การสวดมนต์ นั่งสมาธิ แผ่เมตตา คือวิธีปรับคลื่นความถี่ของจิตให้ละเอียดขึ้น เมื่อจิตละเอียด สงบ และมีกำลังสมาธิ ปัญญาญาณ intuition หรือสัญชาตญาณจะทำงานได้ดีขึ้น บางคนที่มีโชคบ่อยๆ เพราะเขาเป็นคนช่างสังเกต ใจเย็น และเชื่อสัญชาตญาณที่ออกมาจากจิตที่นิ่งสงบ ไม่ใช่จิตที่โลภกระวนกระวาย สมาธิจึงเป็นกุญแจสำคัญอีกดอกหนึ่ง ในการไขประตูสู่ความสำเร็จ ทั้งทางโลกและทางธรรม การสวดมนต์บทมหาเมตตาใหญ่ หรือบทสรรเสริญพระพุทธคุณ เป็นการฟอกจิตให้ขาวรอบ เมื่อจิตขาวรอบ สิ่งดีๆ ก็อยากจะเข้ามาสถิต เหมือนผึ้งที่บินหาดอกไม้หอม ไม่บินไปหากองขยะ จิตที่หอมด้วยศีลธรรม ย่อมดึงดูดทรัพย์ที่บริสุทธิ์เข้ามา ผมอยากชวนท่านมองให้ลึกลงไปอีกนิดว่า แท้จริงแล้ว ความรวยคืออะไร ถ้าเรามีเงินพันล้าน แต่เราไม่มีความสุข นั่นเรียกว่ารวยไหม หรือถ้าเรามีเงินพอกินพอใช้ แต่เรามีอิสรภาพ มีเวลาอยู่กับคนที่รัก ได้ทำสิ่งที่ชอบ นั่นเรียกว่ารวยได้หรือยัง นิยามความรวยของแต่ละคนไม่เหมือนกัน พุทธศาสนาสอนเรื่องอริยทรัพย์ หรือทรัพย์อันประเสริฐ 7 ประการ ได้แก่ศรัทธา ศีล หิริ ความละอายต่อบาป โอตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาป พาหุสัจจะ ความเป็นผู้คงแก่เรียน จาคะ ความเสียสละ และปัญญา ทรัพย์เหล่านี้ต่างหากครับ ที่ทำให้คนเป็นคนรวยที่แท้จริง รวยน้ำใจ รวยความดี และรวยความสุข ถ้าท่านมีอริยทรัพย์เหล่านี้ครบถ้วน แม้ไม่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ท่านก็เป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลกแล้วครับ เพราะทรัพย์เหล่านี้ไฟไหม้ไม่สูญ น้ำท่วมไม่หาย โจรปล้นไม่ได้ และมันจะนำพาชีวิตท่านไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในทุกภพทุกชาติ การเดินทางของชีวิตเราไม่ได้วัดกันที่จุดตัดเชือกเพียงวันหวยออก แต่มันคือการเดินทางระยะยาว หรือมาราธอนที่ต้องอาศัยความอดทน ความเพียร และสติปัญญา การที่เราเอาใจไปผูกไว้กับโชคลาภก็เหมือนนักวิ่งที่หวังจะเจอทางลัด หรือหวังจะมีรถมารับไปส่งเส้นชัย ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นได้ แต่มันไม่ใช่วิถีของผู้ชนะที่แท้จริง ผู้ชนะที่แท้จริง คือผู้ที่ชนะใจตัวเอง ชนะความโลภในใจ ชนะความขี้เกียจ และชนะความท้อแท้ เมื่อท่านลุกขึ้นมายืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเอง สร้างเหตุปัจจัยที่ดีด้วยสองมือ เมื่อนั้นท่านจะไม่แคร์เลยว่า ดวงของท่านจะเป็นอย่างไร เพราะท่านคือผู้ลิขิตดวงของท่านเอง จำไว้เสมอครับว่า กรรมลิขิตไม่ใช่พรหมลิขิตที่ตายตัว กรรมคือการกระทำ และการกระทำในปัจจุบันคืออำนาจสูงสุดที่เรามีอยู่ในมือ จงใช้สิทธิอำนาจนี้ในการสร้างสรรค์ชีวิตที่ท่านต้องการ อย่ามอบอำนาจนี้ให้กับลูกบอลกลมๆ หรือกระดาษใบเล็กๆ มากำหนดชะตาชีวิตท่าน ในท้ายที่สุด คำถามที่ว่าถูกหวยเพราะบุญเก่า หรือเพราะดวงดี อาจจะไม่ใช่คำถามที่สำคัญที่สุดอีกต่อไป คำถามที่สำคัญกว่าคือ เมื่อเรามีชีวิตอยู่ในวันนี้ เราจะทำอย่างไรให้ชีวิตมีคุณค่าที่สุด ไม่ว่าท่านจะมีเงินมากหรือน้อย คุณค่าของความเป็นมนุษย์ไม่ได้ลดทอนลงไปตามจำนวนเงินในบัญชี จงภูมิใจในหยาดเหงื่อแรงงานของตนเอง จงภูมิใจในความซื่อสัตย์สุจริต และจงภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา ได้มีโอกาสสร้างบุญบารมี ซึ่งเป็นโอกาสที่หาได้ยากยิ่ง ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งหลายล้านเท่านัก การได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้น ยากแสนยาก เปรียบเหมือนเต่าตาบอดในมหาสมุทรที่100 ปีจะโผล่หัวขึ้นมาสักครั้ง แล้วเอาหัวสวมเข้าไปในบ่วงแอกไม้ไผ่ที่ลอยเคว้งคว้างอยู่พอดี โอกาสยากขนาดนั้น แต่เราก็ได้เกิดมาแล้ว นี่คือโชคชั้นที่หนึ่งที่เราทุกคนได้รับแล้วครับ จงใช้โชคนี้ให้คุ้มค่า เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ หวังว่าจะเป็นเสมือนแสงเทียนที่ส่องสว่างให้เห็นความจริงของชีวิตชัดเจนขึ้นนะครับ ว่าโชคชะตาไม่ใช่เรื่องลึกลับดำมืดที่เราต้องกราบไหว้ร้องขอ แต่เป็นเรื่องของเหตุและผลที่เราสามารถสร้างสรรค์และออกแบบได้ด้วยตนเอง การถูกรางวัลอาจจะเป็นเรื่องของจังหวะและบุญเก่า แต่การมีความสุข การพ้นทุกข์ และการมีชีวิตที่ดีงาม เป็นเรื่องของปัญญาใหม่ที่เราสร้างขึ้นได้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านเป็นผู้มีปัญญาเป็นทรัพย์ มีความดีเป็นเสบียง และมีความเพียรเป็นยานพาหนะ นำพาชีวิตข้ามพ้นห้วงมหรรณพแห่งความทุกข์ ไปสู่ดินแดนแห่งความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ไม่ได้อิงอาศัยวัตถุภายนอก แต่เป็นความสุขที่เอ่อล้นออกมาจากใจที่ตื่นรู้ ใจที่เบิกบาน ปัญญาแห่งพุทธะพร้อมเดินเคียงข้างคุณ เพื่อเปลี่ยนทุกอุปสรรคให้เป็นบันไดสู่การเติบโต กดติดตามเพื่อร่วมเดินทางสู่ความตื่นรู้ไปพร้อมกันครับ